ภาพยนตร์ตัวร้ายสไปเดอร์แมนในจักรวาลโซนีถือว่าเป็นหนึ่งในการสร้างจักรวาลของทางโซนีที่ได้รับความฮือฮาในช่วงเวลาหนึ่งเป็นอย่างมากเพราะมันจะนับว่าเป็นครั้งแรกที่จะมีการเอาตัวร้ายของสไปเดอร์แมนมาสานต่อกันเป็นเรื่องราวจนหลายๆคนหวังว่ามันจะมีปลายทางเป็นการรวมทีมหรือการเผชิญหน้ากันของตัวละครในแบบที่ยิ่งใหญ่มากๆทว่ามันก็กลับกลายเป็นว่าเรื่องราวของจักรวาลนี้ก็ได้ล้มเหลวไม่เป็นท่าจนทำให้ทางโซนีเลือกที่จะยุติมันลงไปนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูเหตุผลที่ว่าทำไมภาพยนตร์จักรวาลตัวร้ายสไปเดอร์แมนของโซนีถึงล้มเหลวและไม่ได้ไปต่อโดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญหากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นหากย้อนไปในช่วงปี สองพันสิบแปด นี่ก็จะถือว่าเป็นปีทองของฝั่งมาเวลที่พวกเขาจะต้องจดจำช่วงเวลานั้นไปอีกนานแสนนานกับการปล่อยภาพยนตร์รวมทีมฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลอย่าง Avengers Infinity War ออกมาหลังจากบ่มเพาะการสร้างภาพยนตร์ในจักรวาลนี้มาอย่างยาวนานกว่า สิบ ปีผ่านภาพยนตร์มากกว่า ยี่สิบ เรื่องเพื่อปูทางมาบรรจบใน Avengers ภาคที่ สาม และ สี่ ที่ใช้ชื่อว่า Infinity War ไปจนถึง Endgame ตามลำดับซึ่งพวกเขาก็ได้แสดงออกมาให้เห็นแล้วว่าการอดทนค่อยๆนำเสนอเนื้อหาส่วนสำคัญออกมาทีละเล็กละน้อยให้ผู้ชมได้ติดตามกันทุกปีก่อนจะได้พบกับจุด finale ที่ยิ่งใหญ่ในบทสรุปส่งท้ายของ saga มันก็จะถือว่าเป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จมากๆทั้งในเรื่องของวิธีการนำเสนอไปจนถึงรายได้โดยนี่ก็จะถือว่าเป็นโมเดลที่ค่ายฝั่งตรงข้ามอย่าง ดี ซี พยายามที่จะเอามันไปทำตามเลยด้วยซ้ำก่อนจะล้มเหลวตามมาในภายหลังแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราก็ต้องไม่ลืมว่าหนึ่งในค่ายที่ถือลิขสิทธิ์ตัวละครสำคัญสำคัญของ Marvel อย่าง Sony Pictures ก็จะถือว่าได้เปรียบในการพยายามทำโมเดลการนำเสนอภาพยนตร์ฮีโร่แบบจักรวาลใหญ่เหมือนกันเนื่องจาก Sony นั้นจะถือครองสิทธิ์ในการนำเสนอตัวละครจากจักรวาลสไปเดอร์แมนซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมแบบสูงติดอันดับตลอดกาลอยู่แถมทาง Sony ก็จะยังมีสิทธิ์ในการนำเสนอตัวร้ายชื่อดังของสไปเดอร์แมนทั้งหมดอีกด้วยนี่จึงทำให้แผนการในการสร้าง Sony Spider-Verse ถูกวางขึ้นมาแบบทันทีเพื่อหวังจะไล่ตามหรือไม่ก็ตามรอยความสำเร็จของ Marvel ให้ทันแถมมันก็ยังน่าสนใจไม่น้อยเลยเพราะในอดีตภาพยนตร์สไปเดอร์แมนของ Sony ในยุคของแซมไรมีที่นำแสดงโดยโทบี้แม็กไกวร์และในยุคของมาร์คเว็บที่นำแสดงโดยแอนดรูว์กาฟิลด์ก็จะถือว่าประสบความสำเร็จและมีฐานแฟนคลับที่มั่นคงมากๆอีกด้วยหลายๆคนจึงคาดหวังว่าทางโซนี่จะสามารถดึงกลิ่นอายแบบเก่าๆของตัวเองกลับมาได้และทำให้ Sony Spider-Verse มีความต่อเนื่องในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน
The Avengers? Yeah. That's great! Thank you! What is that? Wait, you don't have the Avengers?
การเริ่มแชร์จักรวาลกับ เอ็ม ซี ยู และความหวังที่จะทำให้ Sony Spider-Verse ดูมีอนาคต ในช่วงปี สองพันสิบหก หนึ่งในจุดเริ่มต้นที่ทำให้โซนีเข้าไปเกี่ยวข้องกับทาง Marvel แบบเต็มตัวก็คงจะหนีไม่พ้นการมาของภาพยนตร์อย่างกัปตันอเมริกา Civil War ซึ่งจะถือว่ามีข้อตกลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในภาพยนตร์จากการที่ Marvel จะตัดสินใจร่วมมือกับโซนี ในการขอสิทธิ์ให้มีการเอาตัวสไปเดอร์แมนเข้ามาอยู่ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ให้ได้ เนื่องจากทาง Marvel ต้องการจะปูทางให้ตัวสไปเดอร์แมนมีบทบาทมากเพียงพอที่จะไปปรากฏตัวใน Avengers ภาคต่อๆไปในอนาคต ซึ่งหลังจากที่ได้ทอมฮอลแลนด์เข้ามารับบทเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว ทางค่ายก็จะมีการตกลงในเรื่องของสิทธิ์และรายได้สำหรับการสร้างไตรภาคสไปเดอร์แมนขึ้นมา โดยเราจะสามารถสังเกตได้เลยว่าในภาพยนตร์สไปเดอร์แมนของ Marvel ทุกเรื่องก็จะมีโลโก้ของ Sony ขึ้นมาด้วยตลอด ต่างจากผลงานของ Marvel เรื่องอื่นๆที่จะมีเพียงแค่โลโก้ของบริษัทแต่เพียงเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ทางผู้บริหารของ Sony ก็ยังยืนกรานว่าพวกเขาจะยังไม่ทิ้งจักรวาล Sony Spider-Verse ลงไปอย่างแน่นอน เพราะยังมีการวางแผนสร้างภาพยนตร์แบบ Standalone ทั้งในเรื่องของ Spider-Man รวมไปถึงตัวร้ายออกมาแบบเดี่ยวๆ นี่จึงทำให้ผู้ชมหลายๆคน เชื่อว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม Sony Spider-Verse ก็จะต้องถูกสร้างขึ้น และมีการโยงไปมาถึงจักรวาล เอ็ม ซี ยู แม้ว่ามันอาจจะมาในรูปแบบของ Multiverse ตามที่ Marvel วางแผนเอาไว้ในอนาคต
Okay. Cap, Captain? Big fan of Spider-Man?
Yeah, we'll talk about it later.
เวนอม ปี สองพันสิบแปด ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ดีมาก แต่ดีพอที่จะไปต่อได้ หลังจากที่มีการวางแผนงานมาระยะเวลาหนึ่ง ในที่สุดทางโซนีก็ได้ตัดสินใจที่จะเริ่มจักรวาลภาพยนตร์ ซึ่งจะมีตัวร้ายตัวแรกถูกสร้างขึ้นมาเป็นผลงานเดี่ยว อย่างการเลือกที่จะสร้างเวนอมออกมาในปี สองพันสิบแปด แถมยังได้นักแสดงนำอย่างทอมฮาร์ดีมารับบทเป็นเอ็ดดี้บล็อกอีกด้วย ซึ่งนี่จะถือว่าเป็นการเปิดประเดิมจักรวาลได้อย่างน่าสนใจ เนื่องจากตัวร้ายที่มีพลังจากซิมไบโอตตัวนี้ ก็จะถือว่าเป็นตัวร้ายชื่อดังใน comic ของสไปเดอร์แมนมาอย่างยาวนาน แถมเขาก็จะยังถือว่ามีความเป็น anti-hero ในมุมหนึ่งด้วย นี่จึงน่าจะถือว่าเป็นการไถ่ถอนความผิดพลาดของการนำเสนอเวนอมในยุคของแซมไรมี่ออกมาในทางหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ผลลัพธ์และกระแสหลังจากการเข้าฉายของภาพยนตร์นั้น ก็จะออกมาแบบชัดเจนแล้วว่าเวนอมก็จะถือว่ามีคำวิจารณ์ที่ไม่ได้สวยหรูมากนัก แม้จะขัดแย้งกับรายได้ที่พอจะโอเคของมันมากๆ แต่เนื่องจากนี้เป็นแค่ผลงานเรื่องแรกในจักรวาลตัวร้ายเท่านั้น มันจึงไม่สามารถวัดผลอะไรได้มาก และน่าจะต้องรอการมาของภาคต่อของตัวเวนอมเอง ไปจนถึงตัวร้ายตัวอื่นๆด้วย
We are Venom.
ภาพยนตร์เรื่องต่อๆมาที่ตามมาไม่มีเรื่องไหนที่มีผลลัพธ์เข้าเป้า หลังจากการมาของเวนอมภาคแรกในปี สองพันสิบแปด การประกาศว่าจะมีภาคต่ออย่างเวนอม Let There Be Carnage ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่หลายๆคนฝากความหวังเอาไว้กับทางโซนี่แบบชัดเจน เนื่องจากตัวภาพยนตร์ดูมีทรงที่จะมีอนาคต ทางการเลือกใช้ตัวร้ายเป็น Carnage ที่จะถือว่าเป็นตัวร้ายชื่อดังของ Spider-Man อีกตัว ภาพยนตร์จึงน่าจะออกมาในโทนแอคชั่นจัดเต็ม แถมหลายๆคนก็เริ่มที่จะจับทางสไตล์การนำเสนอของเวนอมเองที่ดูจะออกมาในโทน comedy ได้แล้ว แต่เมื่อภาพยนตร์เข้าฉายจริง เนื้อหาที่จริงจังปน comedy ซึ่งหลายๆคนคาดหวังก็กลับไม่ได้ถูกนำเสนอออกมาอย่างชัดเจนมากขนาดนั้น บวกกับเวลาของภาพยนตร์ที่สั้นมากๆ Venom Let There Be Carnage จึงไม่สามารถที่จะสร้างความประทับใจได้เท่าที่ควร ถึงอย่างนั้นโซนี่ก็กลับใส่ท่าไม้ตายสำคัญเอาไว้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ อย่างการทำให้เนื้อหาในช่วงท้ายของเรื่องจะมีการเชื่อมโยงกับ Spider-Man No Way Home ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด ของ เอ็ม ซี ยู ได้แบบสอดคล้องกันมากๆ ทั้งการทำให้เอ็ดดี้บล็อกและเวนอมถูกดูดข้าม multiverse ไปอยู่ในจักรวาลของ เอ็ม ซี ยู จนได้พบกับข่าวของ Spider-Man ทอมฮอลแลนด์ในทีวี ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับเนื้อหาในช่วงท้ายของภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ที่จะมีการดูดตัวร้ายจำนวนมากจาก multiverse อื่นๆเข้ามาด้วย นี่จึงทำให้สถานการณ์ของ Sony Spider-Verse ได้รับการจับตามองอีกครั้งทันที เนื่องจากหลายๆคนเข้าใจว่าทางค่ายจะพาตัวร้ายอย่างเวนอมและตัวร้ายตัวอื่นๆ ตามเข้าไปในจักรวาล เอ็ม ซี ยู เพื่อสร้างภาพยนตร์ Spider-Man แบบข้าม multiverse
Fuck this guy!
Morbius ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และจากเหตุผลในเรื่องของ Multiverse ผลงานเรื่องต่อๆมาของโซนี่จึงได้รับการจับตามองอีกครั้งทันที ซึ่งผลงานเรื่องนั้นก็คือ Morbius ที่จะเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบสอง โดย Morbius ก็จะถือว่าเป็นตัวร้ายพลังแวมไพร์ที่เป็นตัวละครในจักรวาล Spider-Man comic มาอย่างยาวนานอีกคน และแม้ว่าตัวละครนี้จะไม่ได้เป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้ชมทั่วไป แต่ Morbius ก็ได้สร้างจุดขายที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างออกมา ด้วยการใช้นักแสดงนำอย่างจาเร็ดเลโตเข้ามารับบท แถมยังมีการพยายามใส่ Easter egg ของจักรวาล Spider-Man ของโซนี่เข้ามาเรื่อยๆ ทั้งภาพของ Spider-Man ในยุคของแซมไรมี ไปจนถึงการปรากฏตัวของไมเคิลคีตันในบทวอลเจอร์ ซึ่งมาจากภาพยนตร์ Spider-Man ของ เอ็ม ซี ยู เพื่อทำให้หลายๆคนเข้าใจว่าจะมีการเชื่อมโยงกันแบบเต็มที่แล้ว แต่เมื่อ Morbius เข้าฉายจริง เนื้อหาเหล่านี้ก็กลับไร้ประโยชน์ เนื่องจากวิธีการนำเสนอและเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ค่อนข้างจะทำออกมาได้อย่างน่าผิดหวัง ซึ่งจากรายได้ที่ล้มเหลว อนาคตของภาพยนตร์จึงถูกยุติลงไป แบบไม่ต้องมีการหาเหตุผลอะไรตามมาเป็นในทันที แถมทางฝั่งผู้ชมก็เลือกที่จะลืมๆผลงานเรื่องนี้ไปอย่างรวดเร็ว
I'm listening. I'm not sure how I got here. Has to do with Spider-Man, I think.
มาดามเว็บ ปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากล้มเหลวกับ Morbius ไปแล้ว มันก็ดูเหมือนว่าโซนี่จะยังไม่ล้มเลิกความพยายามลงไปง่ายๆ เพราะพวกเขาจะตัดสินใจสร้างภาพยนตร์ขยาย multiverse ของจักรวาลสไปเดอร์แมนขึ้นมาอีกเรื่อง ผ่านการนำเสนอด้วยตัวละครมาดามเว็บ ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครสมทบชื่อดังใน comic ที่ไม่เคยมีหัว comic เดี่ยวเป็นของตัวเองเลยด้วยซ้ำ แต่เธอจะมีพลังในการควบคุมความเป็นไปของ Spider-Verse และสามารถล่วงรู้อนาคต อดีต ปัจจุบันได้อย่างรวดเร็วจนมีส่วนในการช่วยเหลือสไปเดอร์แมนเยอะมากๆ โดยภาพยนตร์ก็จะมีการเลือกช่วงเวลาในการนำเสนอฉากหลังเป็นปี สองพันสาม เพื่อดึงกลิ่นอายของสไปเดอร์แมนยุค สองพัน ออกมาให้มากที่สุด แถมยังมีการเอาตัวละครสมทบที่เกี่ยวข้องกับตัวสไปเดอร์แมนมาปรากฏตัวมากมาย แต่ท้ายสุดแล้วนี้ก็กลับกลายเป็นผลงานที่ล้มเหลวตีคู่กับมอร์เบียสทันที เนื่องจากในเรื่องนั้นจะไม่มีการนำเสนอช่วงเวลาที่กลุ่มตัวเอกกลายเป็นฮีโร่เลยแม้แต่นิดเดียว เนื่องจากมันจะถูกนำเสนอออกมาในฉากนิมิตจากอนาคตแต่เพียงเท่านั้น คล้ายๆกับว่าทางค่ายจะกักเอาไว้ใช้ในภาคต่อ นั่นจึงทำให้เมื่อไม่มีตัวร้ายที่โดดเด่น แถมตัวเอกก็ไม่มีพลัง มันจึงแทบจะไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะหยุดผลงานเรื่องนี้ไม่ให้ล้มเหลว จนในที่สุด มันก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งบทเรียนราคาแพงให้กับโซนี่อีกครั้งจนได้
Yes.
I can see you.
Venom The Last Dance ปี สองพันยี่สิบสี่ แม้ว่า Venom จะดูเป็นภาพยนตร์ที่มีอนาคตมากที่สุดจนเดินทางมามีถึงภาคที่ สาม ได้เป็นเรื่องแรก ทั้งๆที่เรื่องอื่นๆยังไม่นับสองเลยด้วยซ้ำ แต่การมาของ Venom The Last Dance ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สานต่อเรื่องราวหรือปมที่ภาคเก่าๆปูเอาไว้เลยแม้แต่นิด เพราะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ เอ็ม ซี ยู ซึ่งหลายๆคนคาดหวังจะได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะถูกนำเสนอสั้นๆและถูกปัดตกทิ้งไปในช่วงต้นทันที ส่วนเนื้อหาที่เหลือก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวของ Venom ซึ่งต้องเผชิญหน้ากับซิมไบโอตตัวอื่นๆและตัวร้ายอย่างนาวที่ส่งสมุนมาไล่ล่าจัดการพวกเขาเท่านั้น Venom The Last Dance จึงนับได้ว่าเป็นการปิดฉากไตรภาคที่จืดจางและไม่ได้ทำให้อนาคตของภาพยนตร์หรือจักรวาล Sony Spider-Verse คืบหน้าไปเลยแม้แต่นิดเดียว
We are. We are.
โอกาสครั้งสุดท้ายใน Kraven the Hunter ปี สองพันยี่สิบสี่ แม้ว่าจะเจ็บและสูญเสียรายได้แบบมหาศาลแล้ว แต่ทางโซนี่ก็ได้วางแผนที่จะกู้ชื่อกลับมาอีกครั้งให้กับจักรวาลนี้ โดยการเลือกที่จะปล่อย Kraven the Hunter ตามมาติดๆในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งการเลือกแอรอน เทเลอร์ จอห์นสันมารับบทเป็น Kraven the Hunter หนึ่งในตัวร้ายชื่อดังของสไปเดอร์แมนใน comics ที่จะมีพลังเป็นการใช้ทักษะการต่อสู้แบบพรานป่าที่มาพร้อมกับพละกำลังสุดโหด แถมยังมีประสาทสัมผัสในการสื่อสารกับสัตว์ที่ยอดเยี่ยม โดยภาพยนตร์จะถูกวางแผนให้มีความโหดในแบบที่โซนี่ไม่เคยทำมาก่อนกับงานแนวฮีโร่ ชนิดว่าจะอยู่ในเรท อาร์ และมีการนำเสนอความรุนแรงแบบถึงเลือดถึงเนื้อ หลายๆคนจึงเชื่อว่าคราวนี้โซนี่จะนำเสนอเรื่องราวของตัวร้ายแบบจริงๆจังๆออกมาสักที เพื่อหาทางไปบรรจบกับการเผชิญหน้ากับสไปเดอร์แมนให้ได้ ถึงอย่างนั้น Kraven the Hunter ก็กลับพุ่งชนความล้มเหลวแบบน่าใจหายมากๆ เพราะนอกจากเนื้อหาของเรื่องจะเบาบางเดาทางง่ายแบบสุดๆแล้ว การพูดถึงสไปเดอร์แมนในเรื่องก็กลับไม่ได้มีมากนัก และแทบจะไม่มีจุดดึงดูดอะไรเลย นี่จึงถือว่าเป็นผลงานเรื่องปิดท้ายของจักรวาลไปแบบไกลๆอย่างแท้จริง แถมมันยังมีกระแสที่เงียบแบบไม่น่าเชื่ออีกด้วย
Penthouse.
เหตุผลที่ทำให้จักรวาล Sony Spider-Verse ไม่ประสบความสำเร็จสำหรับเรื่องราวของเหตุผลที่หลายๆคนน่าจะมองเห็นไปในทางเดียวกัน ว่ามันมีส่วนทำให้จักรวาล Sony Spider-Verse ไม่สามารถไปต่อได้ และล้มเหลวในทุกๆด้าน หากจะแยกย่อยออกมา มันก็จะมีเหตุผลเหล่านี้เป็นหลักได้แก่ การไม่มีจุดยึดโยง แน่นอนว่าการที่จักรวาล Sony Spider-Verse ไม่มีจุดยึดโยงอย่าง Spider-Man เป็นแกนหลัก นี่ก็จะถือว่าเป็นเหตุผลสำคัญที่บอกเราได้แบบชัดเจนมากๆ ว่าทำไมผู้ชมถึงเบื่อหน่ายกับการนำเสนอเนื้อหาต่างๆของจักรวาลนี้มากพอแล้ว เพราะหากไม่มีตัวละครที่เชื่อมโยงตัวร้ายเหล่านี้เข้าด้วยกัน จักรวาลก็จะขาดตัวหลักที่จะคอยดำเนินเนื้อหา จนทำให้การเล่าเรื่องทุกอย่างสเปะสปะไปมา แถมผู้ชมก็จะยังรู้สึกด้วย ว่าเราจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้ไปทำไม ถ้ามันไม่ได้เชื่อมโยงไปหาเรื่องต่อๆไป หรือเชื่อมไปหาใครเลย โดยเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าในภาพยนตร์แต่ละเรื่องของ Sony Spider-Verse ก็จะไม่เคยมีการปรากฏตัวออกมาของ Spider-Man แบบจะๆและมากที่สุดก็จะเป็นแค่ตอนที่เวนอมเห็นตัวละครนี้ในทีวีเท่านั้น ซึ่งนี่จะต่างจากทางจักรวาล เอ็ม ซี ยู แบบชัดเจนมากๆ ที่แม้ว่าจะมีการนำเสนอเรื่องราวของฮีโร่คนใหม่ หรือฮีโร่ที่อาจจะไม่ได้ mass มากนักในสายตาของผู้ชมขาจร แต่สิ่งที่ผู้ชมจะสามารถคาดหวังได้จากการชมเรื่องราวเหล่านั้นแน่ๆ ก็จะเป็นการที่เราจะได้เบาะแสไม่มากก็น้อย ที่จะประติดประต่อไปยังภาพรวมใหญ่ๆของจักรวาลได้ นั่นจึงทำให้ในช่วง Infinity Saga Marvel ก็แทบจะไม่เคยพบกับภาพยนตร์ที่ขาดทุนเลย และสามารถเข็นทุกเรื่องให้ไปต่อได้แบบสบายๆ การเปลี่ยน background ของตัวละคร อีกหนึ่งประเด็นที่ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดของการเอาตัวร้ายมาทำภาพยนตร์เดี่ยว มันก็คงจะหนีไม่พ้นการเลือกที่จะเปลี่ยน background ไปจนถึงลักษณะนิสัยของหลายๆตัวละครให้กลายเป็น anti-hero แทนที่จะเป็นตัวร้ายแบบชั่วร้ายจริงๆเหมือนกับใน comic เพราะถ้าหากไม่นับมาดามเว็บแล้วนั้นเวนอม โมเบียส และคราเวนเดอะฮันเตอร์ก็จะถือว่าเป็นตัวร้ายคู่ปรับของสไปเดอร์แมนที่จะมีด้านมืดอยู่ในตัวมากกว่าด้านสว่างอย่างแน่นอน เนื่องจากหน้าที่ของเขาจะเป็นการออกมาก่อการร้ายทำร้ายผู้คนไปจนถึงสร้างความวุ่นวายต่างๆออกมา ซึ่งในแง่มุมด้านดีของตัวละครเหล่านี้ก็จะถูกนำเสนอออกมาในปริมาณที่เล็กน้อย เพื่อทำให้เราเห็นมิติของพวกเขามากขึ้น แต่แทบไม่ได้เปลี่ยนให้พวกเขาเป็น anti-hero ที่ฝากความหวังได้อย่างแน่นอน แต่เมื่อมามองดูที่ตัวละครของ Sony Spider-Verse แล้ว เราก็จะเห็นได้ว่าตัวละครแต่ละตัวก็จะมีลักษณะนิสัยในทำนองของตัวเองที่น่าเอาใจช่วยมากกว่าแทน อย่างเวนอมที่ตัวเอ็ดดี้บล็อกจะกลายเป็นคนที่ตลกเฮฮาและดูเป็นมิตรมากๆ ไปจนถึงตัวเวนอมเองที่ดูตลกโปกฮามีแง่คิดดีๆต่อโลกและผู้คน รวมไปถึงกลายเป็นที่รักของคนดูไปซะอย่างนั้น โมเบียสที่ถูกนำเสนอถึงความน่าเห็นใจต่ออาการป่วยของเขา แถมเขาก็ยังดูเป็นคนดีที่ไม่น่าจะทำอะไรซึ่งเลวร้ายเกินไป คราเวนเดอะฮันเตอร์ที่แม้ว่าจะดูเป็นคนที่น่าจะเข้ามาประทะกับสไปเดอร์แมนได้จริงๆ แต่การที่เราได้เห็นแง่มุมหลายๆแง่ของเขาแล้ว มันก็จะการันตีได้ว่าเขาจะไม่ชั่วร้ายเท่ากับใน comic จนกลายเป็นตัวเอกที่น่าเอาใจช่วยไปแทนยังการเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผู้โหดร้ายแทนที่จะเป็นนักล่าขาโหดแบบใน comic ซึ่งด้วยเหตุผลที่ว่ามานี้มันจึงทำให้หลายๆคนเชื่อว่าโซนี่ไม่น่าจะหาทางสร้างภาพยนตร์รวมทีม Sinister Six ที่เป็นทีมรวมวายร้ายของสไปเดอร์แมนออกมาได้แล้วแน่ๆ เนื่องจากทีมทีมนี้จะต้องเป็นตัวร้ายแบบจริงๆจังๆเหมือนกับใน comic ทว่าตัวละครใน Sony Spider-Verse ก็ได้ถอยห่างจากการเป็นแบบนั้นไปหมดแล้ว เบาะแสการเชื่อมโยงที่ใส่เข้ามาแต่ไม่ได้มีประโยชน์แน่นอนว่านับตั้งแต่การมีอยู่ของจักรวาล เอ็ม ซี ยู สิ่งที่เรียกว่า Easter Egg ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ได้รับกระแสนิยมมากขึ้นกว่าเดิม ในการใส่รายละเอียดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเข้าไปในภาพยนตร์ แม้ว่ามันจะมีมานานก่อนยุค เอ็ม ซี ยู แล้วก็ตาม เพราะผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกสนุกกับการได้เห็นรายละเอียดเล็กๆ ที่จะเชื่อมโยงไปยังประเด็นใหญ่ๆได้ จนเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้ในแต่ละผลงานทว่าสำหรับ Sony Spider-Verse แม้ว่าพวกเขาจะใส่รายละเอียดเหล่านี้เข้าไปเยอะแค่ไหน แต่สิ่งเหล่านั้นก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีการใช้ประโยชน์จากเบาะแสเหล่านี้เลย โดยในภาพยนตร์แต่ละเรื่อง สิ่งที่เราจะได้เห็นแบบแน่ๆก็มักจะเป็นการพยายามใส่หนังสือพิมพ์ Daily Bugle ที่เป็นสำนักพิมพ์ชื่อดัง ซึ่ง Spider-Man ทำงานอยู่เข้ามาไว้ตลอด ไปจนถึงสื่อต่างๆ ที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวละครนี้ได้ แถมในบางเรื่องเช่น Morbius พวกเขาก็จะเคยเล่นใหญ่ขั้นสุด ด้วยการใส่ภาพของ Spider-Man ในยุคของแซมไรมี่บนกำแพง ในฉากที่ตัวเอกเดินผ่านเลยทีเดียว โดยในตอนแรกนั้น แม้ว่ามันจะน่าสนใจกับการที่เราจะมีลุ้นว่าบางทีมอร์เบียสอาจจะอยู่ในจักรวาลเก่าของแซมไรมี่ แต่เมื่อเนื้อหาเหล่านี้ถูกมองข้ามไป และไม่ได้มีการสานต่ออะไรออกมา มันก็คงจะเรียกได้แบบเต็มปากแล้วว่าเบาะแสเหล่านี้ก็จะถือว่าไร้ค่า และไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรออกมาเลย ผู้ชมจึงเริ่มที่จะไม่คาดหวังเมื่อได้เห็นอะไรแบบนี้แล้ว เพราะถ้าหากไปเทียบกับทาง เอ็ม ซี ยู ฝั่งนั้นก็ได้เดินหน้าไปไกลกว่ามากๆชนิดที่ว่าจะเอาตัวละครระดับตำนาน หรือตัวละครในจักรวาลอื่นมาในยุคนี้ก็แทบไม่น่าจะมีใครตื่นเต้นอีกแล้วด้วยซ้ำบางทีตัวร้ายเหล่านี้อาจเหมาะกับการเป็นตัวละครสมทบมากกว่า แม้ว่าตัวร้ายหลาย ๆ ตัวที่ทางโซนี่เลือกมาจะล้วนมีเรื่องราวไปจนถึงปมต่าง ๆ ที่น่าสนใจ แต่เมื่อเราลองเอารายละเอียดของพวกเขามาวิเคราะห์ดี ๆ แล้ว บางทีตัวละครเหล่านี้ก็อาจจะเหมาะกับการเป็นตัวร้ายในงานเดี่ยวของฮีโร่คนอื่น ๆ หรือเป็นตัวละครสมทบมากกว่า เพราะการที่เอาชื่อของตัวร้ายเหล่านี้มานำเรื่อง มันก็จะหมายความว่าพวกเขาจะต้องแบกเรื่องตลอด สอง ชั่วโมงกว่าๆไปจนจบให้ได้ ต่างจากในอดีตที่พวกเขาจะไปอาศัย airtime พอประมาณในภาพยนตร์ฮีโร่จริง ๆ แทน ซึ่งช่วงเวลาอันน้อยนิดหรือกระชับมากพอ มันก็อาจจะทำให้พวกเขาโดดเด่น และเป็นที่น่าจดจำได้มากกว่าการที่จะต้องปรากฏตัวมาทางเรื่อง แล้วไม่มีเรื่องราว หรือปมอะไรเพียงพอให้เล่า การเอาตัวร้ายมาแบกภาพยนตร์เดี่ยวแบบยาวๆ แถมตัวร้ายเหล่านั้นก็ยังไม่ได้เป็นตัวร้ายระดับตำนาน จึงน่าจะเป็นอะไรที่หนักเกินไปสำหรับตัวละคร แถมปัจจัยที่น่าสนใจอีกอย่าง ก็คือบางทีตัวร้ายเหล่านี้อาจจะไม่ได้มีชื่อเป็นที่รู้จักในฝั่งของผู้ชมทั่วไปมากพอ จนทำให้หลายๆคนเลือกที่จะไม่สนใจได้ และการที่ภาพยนตร์จะต้องพึ่งแค่แฟน comic สายลึกเท่านั้น ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ลำบากเกินไปอีกด้วย
I am Knull, god of the void, slicer of worlds.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเหตุผลที่ว่าทำไมจักรวาลภาพยนตร์ตัวร้ายของ Spider-Man จากโซนี่ถึงล้มเหลว ซึ่งเมื่อสรุปออกมาแล้ว มันก็ชัดเจนว่าที่มาของความล้มเหลวเหล่านี้ ก็น่าจะมาจากการวางแผนที่ผิดพลาด และไม่ประติดประต่อของทางค่าย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นบทเรียนให้พวกเขาเริ่มใหม่ได้ในอนาคตอีกครั้ง เพื่อที่เราจะได้ดูจักรวาลตัวร้ายของ Spider-Man ต่อไปในอนาคตอีกรอบ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีเหตุผลไหน ที่คิดว่าทำให้จักรวาลตัวร้ายของ Spider-Man จากโซนี่นั้นล้มเหลว นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ